วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เปิดพื้นที่ส่งเสริมพลังสร้างสรรค์ทางดนตรี Black Box Theater เพียบพร้อมทั้งระบบแสงสีเสียงได้มาตรฐานสากล ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ดนตรีอุษาคเนย์ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา เปิดโลกแห่งการเรียนรู้จากห้องเรียนสู่การปฏิบัติระดับมืออาชีพ ต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศ โดยดร.ณรงค์ ปรางค์เจริญ คณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล และแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิด Black Box Theater อย่างเป็นทางการ โดยห้องแสดงดนตรีที่ไร้ขอบเขตจินตนาการแห่งนี้ มุ่งพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ โดยเฉพาะในสาขาวิชาเทคโนโลยีดนตรี ที่ต้องเรียนรู้การใช้เครื่องมือระบบเสียง การจัดไฟ การออกแบบการแสดงดนตรีสด และสาขาวิชาดนตรีสมัยนิยม ที่ต้องการเวทีฝึกซ้อม และจัดแสดงในฐานะนักดนตรีเดี่ยวและวง โดยงานเปิดตัวในครั้งนี้ มีการโชว์ผลงานการแสดงคอนเสิร์ต จากวง Have You Heard นักเรียนจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ โดยน้องๆได้ร่วมกันออกแบบการแสดงจัดแสดงฉากสำหรับโชว์การแสดง โดยในโอกาสนี้คุณหญิงปัทมายังได้มอบทุน กองทุนเปรมดนตรี เพื่อสนับสนุนการศึกษาทางด้านดุริยางคศาสตร์ ประจำปี 2566 รวมทั้งสิ้น 13 ทุน
วันนี้ครับก็เป็นการเปิด Black Box Theater นะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมี Black Box Theater ที่มันสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับเต็มไปด้วยเครื่องเสียงอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับไฟแล้วก็พวกภาพในเทคโนโลยี Mapping นะครับที่เราทำก็อันเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ให้นักศึกษาได้มาลองเล่นลองใช้แล้วก็ฝึกซ้อมตัวเองนะครับเพื่อให้เก่งขึ้นแล้วในท้ายที่สุดก็จะขยายผลไปสู่คอนเสิร์ตที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับก็ความพิเศษของ Black Box นะครับก็คือเราเนี่ยมีห้องนะครับที่เต็มไปด้วยเครื่องเสียงD&B นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่าง D&B ที่เยอรมันนะครับกับเรานะครับในการที่จะฝึกแล้วก็ซ้อมนะครับแล้วก็ให้น้องได้ใช้อุปกรณ์ที่ดีนะครับในการที่น้องจะได้เข้าไปสู่แวดวงอุตสาหกรรมแล้วก็ใช้อุปกรณ์ในตัวเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าพอน้องได้มามีประสบการณ์เนี้ยครับจะทำให้น้องเนี่ยสามารถ เรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมต่อยอดได้ดีขึ้นนะครับ ก็ความจริงเนี่ยครับถ้าจะให้ต่อยอดเนี่ยอย่างที่เรียนครับคือดุริยางคศิลป์เองเนี่ยครับปีนี้เป็นปีที่ 19 ละที่เราอยู่ในสังคมไทยเนาะแล้วก็เราได้สร้างศิลปิน มากหน้าหลายตานะครับ หลายคนก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีน้องโบกี้ไลออน มีหลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า Black Box เนี่ยครับจะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่จะให้น้องๆเนี่ยครับได้เข้ามาแล้วลองเทคโนโลยีใหม่ ๆ แล้วพอเวลาที่เขาออกไปอะครับต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ หรือว่าออกแบบคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ ของตัวเองเนี่ยครับก็จะสามารถใช้องค์ความรู้ตรงนี้ครับไปทำในคอนเสิร์ตเหล่านั้นได้นะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยครับเรามีระบบที่เป็นระบบถ่ายทอดด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะ live broadcast จากตรงนี้ออกไปได้นะครับ ก็หวังว่าเทคโนโลยีที่มีอยู่ตอนนี้ครับจะช่วยทำให้น้องเนี่ยสามารถสร้าง Impact ได้เยอะขึ้นในแวดวงต่างประเทศด้วย แล้วก็ในท้ายที่สุดก็จะได้ต่อยอดนะครับทำให้น้องๆเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นในระดับอินเตอร์ครับ คือการใช้พื้นที่นะครับด้วยความที่มันอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ใช้การเรียนการสอนเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่าอันเนี้ยถ้าไม่ได้เรียนที่มหิดลอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้อยากสร้างมันเพื่อให้ใช้ในเฉพาะมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าการใช้เนี่ยครับสามารถทำได้หลายรูปแบบเลย ยกตัวอย่างเช่น เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับในช่วงที่เราทำ session หรือว่าช่วงในการเรียนการสอนนะครับในบางส่วนนะครับ หรือว่าจะใช้สถานที่ในการทำอื่นๆนะครับ Meet and Greet นะครับ จัด Conference นะครับ จัดคอนเสิร์ตเล็กๆของตัวเองนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับมาทดลองนะครับเรื่อง Playwright หรืออะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถใช้ได้เพราะว่าห้องเนี่ยเป็น multi purpose มากๆนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ครบแล้วนะครับ stage ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้านหน้าอย่างเดียว เพราะว่า seating ของเรานะครับเป็น retractable เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถยืดแล้วก็ยุบหด แล้วก็ขยายนะครับ เปลี่ยนที่ได้ต่างๆ นานา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้คนที่เข้ามาใช้นะครับมีโอกาสในการทดลองได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปภายนอกเนี่ยครับผมคิดว่าก็ยังสามารถเข้ามาใช้ได้ครับ ครับก็อยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่า Black Box Theater ที่เรากำลังเปิดวันนี้นะครับเป็นเหมือนห้องทดลองเนาะเวลาใครที่มีโปรเจกต์อะไรหรืออยากทดลองทำอะไรเงี้ยครับก็เรามีของที่พร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมกันทดลองนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยครับที่เรายังขาดตกเนี่ยครับเราจะได้ช่วยกันพัฒนาด้วยไปด้วยกันนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็คิดว่าการสร้างนักดนตรีที่เก่งนะครับ การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีให้กับประเทศเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่คนไทยสามารถทำได้ แล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเรามีอุปกรณ์ได้พร้อมแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็ช่วยกันสนับสนุน แล้วก็เข้ามาทดลองใช้พื้นที่ครับผม ก็ในส่วนของการเสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์ครับคือหลาย ๆ คนนะครับอาจจะคิดว่าการที่เราต้องสร้างเนี่ยอาจจะอยากให้เป็นนักดนตรีไทยป๊อปนะครับหรือว่าเป็นนักดนตรีสากลอย่างเดียว แต่ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่สามารถเข้ามา explore แล้วก็สามารถ exchange ได้ด้วย สามารถแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงสร้างของเราเนี่ยเราสามารถเอาดนตรีไทยมาผสมกับดนตรีสากล ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอที่แนะนำตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีการทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดประกายนะครับ หรือว่าน้องๆที่เล่นดนตรีไทยนะทุกคนก็ยังสามารถเข้ามาเพื่อประยุกต์การเล่นดนตรีไทยของน้องเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าน่าจะสร้าง Impact ที่ดีมากให้กับสังคมด้วยครับ